สวัสดีครับแฟนๆชาว Yriety พวกเรานักแสดงจากซีรีส์เรื่อง Ghost Host Ghost House
Ghost Host Ghost House รักเล่าเรื่อง
รักเล่าเรื่องผีนะครับ สวัสดีครับบอยนะครับผมบอยณัฐพลรับบทเป็นปลื้มครับ
ครับสวัสดีครับโต๊ดเตชิตครับรับบทเป็นกวินครับ
ผีอะไรก็ได้ แต่ขอไม่เป็นผีน้องนะ
อ๋ออันนี้คือตอบแล้วผีอะไรก็ได้แต่ขอไม่เป็นพี่น้อง
ไม่ เดี๋ยวขอเรื่องหน่อยส
อ๋อิ
ขอเล่นมุกหน่อยแหม
โอเคเขินเขินเขินแหละ
เขินไหมเขินไหม ก็ผีถ้าอยากเจอไปขอเป็นเจอแดคูล่าละกัน แปลงร่างได้ เป็นค้างคาว
อ๋อแปลงเป็นค้างคาวก็ได้เป็นคนก็ได้
เป็นผีแล้วก็ใช่เป็นค้างคาวได้บินไปได้ อยากลองบินดูบ้าง <laughs> ไม่มีมุก อันนี้ไม่มีมุกอันนี้ไม่มีมุกแล้วตัวละ
ไม่ ครับก็อยากเจอเฟรดดี้
This won't hurt. One little.
ใช่ไหมใช่เฟรดดี้ที่เป็นแบบว่าผีมีกรงเล็บแล้วก็ชอบเข้าฝัน
ทำไมอ่ะอยากมาเข้าฝันเหรอ
คน ใช่อยากเข้าฝันพี่บอยอยากให้เฟรดดี้พาไปเข้าฝันพี่บอยแล้วไปเจอพี่บอย
อ๋อ เอา
เออ
ไม่ดีแบบนั้นไม่ดีไม่ให้เจอ
ไม่มันเท่ดีอ่ะมันแบบว่าแต่ถึงหน้าตาเขาจะแบบน่ากลัวนะแต่แบบมันมีกรงเล็บเหมือนวูล์ฟเวอรีนอะ
อ๋อ
เท่ ใช่ชอบที่กรงเล็บแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวพี่ไปซื้อให้
<laughs>
ครับก็ขอฝากซีรีส์ Ghost Host Ghost House ของพวกเราด้วยนะครับ
ครับ
ก็ถือเป็นผลงานชิ้นแรกๆของพวกเราหลายๆคนเลยแล้วก็ถือเป็นการเปลี่ยนบทบาทด้วยจาก
อืม
เรื่องนี้เป็นการนำแสดงโดยพวกเราหลายๆคนที่เป็น live streamer อยู่ในแอปพลิเคชัน VB ภายใต้โปรเจกต์ VB Gen เขาอยากที่จะผลักดันศักยภาพแล้วก็ความสามารถของ live streamer ในแอปนะครับก็เลยมีแบบได้มีโอกาสได้มาเล่นซีรีส์ถือเป็นความท้าทายใหม่ๆของพวกเราเลยยังไงก็อยากจะฝากให้ทุกคนช่วยติดตามกันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยทำเรื่องท้าทายเรื่องยากๆแบบนี้นะครับก็ฝากด้วยกับซีรีส์ Ghost Host Ghost House ทุกวันพุธช่อง GMM 25 หลังรายการแฉ 5 ทุ่มครับผม
rerun ย้อนหลังนะครับใน YouTube นะครับช่อง VBGen แล้วก็ GagaOOLala ตอนเที่ยงคืนตรงครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะครับหลังซีรีส์จบทุกวันพุธนะครับผมเที่ยงคืนนิดๆนะครับบอยจะไลฟ์อยู่ใน VB Application นะครับ ID บอยๆมาคุยกันได้นะครับมาบอกกันเลยว่าวันเนี้ยซีรีส์จบไปแล้ว
ซีนไหนชอบซีนไหน
ชอบซีนไหนไม่ชอบซีนไหนยังไงมาพูดกันได้ได้มาคุยกัน Exclusive สุดๆไปเลยนะครับยังไงก็มาเจอกันทุกวันพุธนะครับผม บ๊ายบาย